เอาใหม่นะ มาไม่ต้องยุ่งหรอก มาวันเนี้ยเราจะไปคนเดียว กับรถตัวแรงตอนนี้นะ ขอเข้ากาลาดแป๊บ ตัวนี้นะทุกคน รถคันเดียวที่ที่ไม่ใช่รถสองยึดเนี่ยเก๋งกับอะไรไอ้นี่นะ ไม่คันนี้คันนี้นะทุกคน
โปรดกินให้หมดเลยโปรด หมดแล้วนะไก่ชิ้นนึงไหม
คันเนี้ย คันเนี้ยเห็นไหม
ไก่ชิ้นนึงข้าวไข่ข้าวเหนียว
ผมใช้คันเนี้ยผมจะใช้ skin นั้นเนี่ย
ไข่ที่คำนึง
ดูซิว่ามันจะหาย
ข้าวกับไข่ข้าวคำนึง
bug หรือยังไอ้ skin นี้
นะ
skin แมกมา
น้องโปรดครับ
ไปดูกันเลย
โปรดครับ
มากลับมาแล้วทุกคน นี่คันนี้เลยคันหลังข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวเราดู skin นะว่ามันหาย bug หรือยัง เมื่อไหร่ผู้พัฒนาก็จะแก้เรื่อง skin เนี่ย ที่มัน bug เนี่ย เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะเผื่อไปโดนปุ่มกระเป๋า วิ่งไปเลยทุกคน มาคันนี้ปิดเสียงไว้นะ เพราะว่าเสียงรบกวนจัดเลยทุกคน เติมน้ำมันบลูทูธ บลูทูธบลูทูธบลูทูธ เติมน้ำมันบลูทูธไม่มีอะไรขัดขวางเกินแต่การเติมน้ำมันบลูทูธได้ น้ำมันบลูทูธดีที่สุดนะทุกคน เผื่อคันไหนที่เบรกมือไม่ดี หรือเบรกมือใช้ไม่ได้นะทุกคน ต้องเติมแบบบลูทูธนะ อย่างเช่น เอ ที วี แล้วก็ เจ้าไนท์เชดนะ แต่ผมไม่มีผมสายฟรี ไม่มีอะไรเลย มา ชึบแปะประตู มา ปักตัดตัดไปตอนประกอบรถรถเสร็จกัน มา กลับมาต่อ เอาประตูหลุด มา ไปกันเลยทุกคน ชึบเปิดประตูแบบนุ่มนวล ปิดประตูแบบนุ่มนวล ก็ดึงแฮนด์เบรกนะทุกคน ไป
โอ้พูดคำหยาบอะพ่อ
ทุกคน ขอโทษนะ
พูดมาฟัง
ทุกคน ห้ามคันนี้ห้ามเลี้ยวสุดนะ ไม่งั้นคว่ำแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ ผมไปดูจากช่องกิตเตอร์ชับมากิตเตอร์ชแนล ผมเป็น เอฟ ซี เขานะทุกคน ไป เลี้ยวให้ตลอดเลยรถคันนี้สตินเจอร์เนี่ย แต่ไม่เป็นไรเพราะมันคือรถฟรีนั่นแหละ
ว่าตอนนี้ผมไปบอกตัวสุดท้ายเจอเบือน
ก็เนี่ยแหละคุณภาพของรถฟรี
ขวาออกข้างสนามไป
แต่อย่าไปใช้เจ้าทรัพยากรหรือว่าเจ้า รถเก่งนะ ตั้งชื่อมันมาทรัพยากรส่วนคันนี้เหรอคันนี้ชื่อว่า คันคันเออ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 ต้องตัดมาต้องทำใหม่ มา ทุกคนเจอกันใหม่ มาต่อมาต่อนะทุกคน ตึง ตึงตึงตึง ตึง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 เมื่อกี้ผมขอโทษสำหรับหยาบคายนะ อะไรเพื่อนอะไรฮีลีฟ อะไรฮีลีฟเพื่อน ไม่เป็นไรนะทุกคนเราไม่สนใจ อ้าวอ๋อนึกว่าเกมค้างเกมแฟลชไปละ คราวนี้เราไปแล้วคราวนี้เราไปคนเดียวเหมือนเดิม ตากล้องตัดไปหน่อยสิ มาทุกคนกลับมาแล้ว ผมประกอบรถเสร็จเรียบร้อยคงจะได้ไม่ต้องเสียเสียนาฬิกานะทุกคนมา เจอกันเจอกันที่หน้าบ้านทุกคน มาทุกคนทุกคนกลับมาละอยู่หน้าบ้านจริงๆนะดู มาผมจะลงมาดูแก๊สนะ โอ้โหอย่างกินเลยนะทุกคน คันนี้ก็ใช้ได้แหละแต่อย่าไปใช้เยอะนะคันนี้มันกินแก๊สทุกคน มา อันนี้มันบิดมันจะได้ดึงสตาร์ทแล้วก็ไปได้เลย ฮะตอนตอนคันนี้ตอนขับเร็วห้ามห้ามเลี้ยวสุดนะ ไม่งั้นเราจะคว่ำ ตอนเร็วถึงเราเร็วประมาณร้อยกว่า แต่ขับแรงๆเลยทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเลี้ยวเพราะยังไงก็เลี้ยวน้อยอยู่แล้ว อย่าไปอย่าไปเลี้ยวอย่าไปเลี้ยวเลี้ยวนะทุกคน
โอ้เอาเลยครับเดี๋ยว
ถ้าจะเลี้ยวสุดอะ ให้เลี้ยวตอนไอ้นี่นะทุกคน
อย่างนั้นสุดกระดิ่ง เอฟซีครับพี่บอลครับ
เออเออเกือบ
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับกทวอดสสวไหนล่ะชัยวัฒน์ดวงจิตถาวรเอาแล้วครับเจ้าดิวครับชัยวัฒน์กับทางด้านซ้าย
มา เออ อืม
คุณอุรเชษฐ์คุณตู่ ซ้ายสายฟ้ากับซ้าย
เดี๋ยว
เอาครับ
พอน้ำมันหมด
จะเป็นใคร
เจอกันนะ
สายไฟ สายไฟของแท้
เมื่อกี้ผมเจอ มาโชคดีนะมีบ้าน บุกตะลุยกัน เช็คดูนะว่ามีซอมบี้หรือเปล่า ถ้ามีมันจะเจอนะ อ๋อ ไม่เหรอ ระเบิด ทุกคนทุกคน อ่าฮะโดนระเบิดตัวเองตัว ส่วน นาทีหกนาทีที่เราได้มา ก็ จบเพียงแค่นี้ครับ